ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ หลายคนอาจคิดว่าการกินยาคือการดูแลตัวเองเบื้องต้นที่ดีก่อนไปพบแพทย์ แต่ที่จริงแล้วการกินยาพร่ำเพรื่อ การกินยาเองตามความเข้าใจ อาจเป็นการกินยามากเกินความจำเป็น และเป็นที่มาของอาการเจ็บป่วยอื่น ๆ ได้ Healthy Healthy วันนี้จะพูดถึงโทษของการกินยาพร่ำเพรื่อค่ะ สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขชี้ว่าคนไทยใช้ยาเกินความจำเป็นค่ะ โดยเฉพาะยาฆ่าเชื้อ ซึ่งคนไทยใช้ในปริมาณสูงที่สุดเมื่อเทียบกับยาทั้งหมด นอกจากนี้ยังมียาอีกหลายชนิดที่คนไทยใช้กันพร่ำเพรื่อ ซึ่งทำให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรง เช่น ยาเพนิซิลลินที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แต่กลับถูกใช้ในการรักษาคอเจ็บ คออักเสบ ซึ่งไม่ถูกต้องค่ะทำให้ยาสะสมในร่างกายมากเกินไป ทำให้เกิดการดื้อยาค่ะ หรืออย่างยาคุมกำเนิดที่มักถูกนำมาใช้ในการรักษาสิว ทำให้ผิวพรรณมีน้ำมีนวล ทั้งๆที่ยังไม่มีผลการวิจัยยืนยันออกมาแน่ชัด เกี่ยวกับผลของการใช้ยาคุมกำเนิดต่อผิวพรรณค่ะ ต่อมาก็คือยาสิวชนิดกรดวิตามิน A ที่มักใช้ในคลินิกผิวหนัง ยานี้เป็นอันตรายค่ะ ถ้าใช้พร่ำเพรื่อก็จะไปทำลายระบบประสาท หลอดเลือด ทำให้ตับพัง ไขมันสูง และยิ่งอันตรายมากขึ้นกับคนที่ตั้งครรภ์ เพราะอาจทำให้แท้งได้ค่ะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ยาที่ใกล้ตัวเราที่สุด ยาพาราเซตามอลค่ะ เวลาไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อน เป็นไข้หวัด ใครๆก็กินยาพาราเซตามอล ปวดท้อง ปวดฟัน ปวดกล้ามเนื้อ นึกอะไรไม่ออกก็กินยาพาราเซตามอลกันไว้ก่อน ทั้งที่บางคนไม่ทราบเลยว่า การกินยาพาราเซตามอลบ่อยๆ โดยไม่จำเป็นจะทำให้เกิดอันตรายและส่งผลเสียในระยะยาวได้มากแค่ไหนค่ะ อันตรายที่พบจากยาพาราเซตามอลก็คือ เป็นพิษต่อตับทำให้เซลล์ตับตาย ตับเสื่อมสภาพ และนำไปสู่ภาวะตับวายได้ค่ะ การใช้ยาที่ถูกต้องคือใช้เมื่อจำเป็นจริง ๆ และใช้ตามแพทย์สั่งนะคะ กลับมาพบกับเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลสุขภาพได้ใหม่บนรถเมโทรบัสแบบนี้กับรายการ Healthy Healthy สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.